เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN นะวันนี้เรามาอยู่กันใน เกมใหม่นะฮะชื่อว่า MATR1X FIRE นะฮะไม่รู้ว่า อ่านถูกไหมนะฮะ ก็เป็นเกมแนวคล้ายๆแนว Valorant นะ ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะฮะมันเป็นเกมคล้ายๆ Valorant แต่ว่า อาจจะไม่ได้มี skill อะไรเหมือน Valorant มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าภาพมันก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันแล้วกันนะ ผมเล่นเป็นแมตช์จับคู่ธรรมดานะไม่เล่น rank นะเล่นแมตช์จับคู่ธรรมดา นะฮะแล้วมีการปรับแต่งมีตัวละครให้ด้วยนะฮะ นี่ฮะมีตัวละครมีตัวนั้นตัวนี้นะฮะนี่ฮะ มีตัวละครมาให้มีการปลดล็อก skill skin อะไรต่างๆนานานะฮะ อย่างตัวนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่ใช่ไหมโอเค แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นให้ดูในหน้านี้ก็กด เริ่มแข่งขันนะฮะ โอเค จับคู่ไม่รู้จะไปเจอบอทหรือจะเจอคนนะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะฮะ เกมนี้คนเล่นน้อยนะมันอาจจะเจอบอทก็ได้นะฮะเกมนี้คนเล่นน้อยนะฮะเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตดูนะคือไม่ค่อยมีใครเล่นเกมนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเกมนี้กันเลยนะฮะเกมนี้มีภาษาไทยให้ด้วยนะแต่คนไทยไม่ค่อยเห็นคนไทยเล่นนะฮะ เกมมันไม่ค่อยดังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะหรืออาจจะต้องแบบ มีคนมาเล่นให้ดูไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครเล่นเลยว่าเกมนี้ เกมก็มีภาษาไทยแต่คนไทยไม่เล่นว่ะสงสัยอาจจะไม่ชอบแนวนี้หรือเปล่าว่าบางคนไทยบางคนแบบว่า สตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเกม สไตล์แบบนี้หรือเปล่าอาจจะถ้าเป็นเกมแนว Valorant นะไปเล่น Valorant ในคอมดีกว่าอะไรเงี้ยบางคนเขาอาจจะคิดอย่างนั้น โอ้พูดมาแล้วก็โหลดโคตรนานเลยนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะ โหลดโคตรนานนะฮะเกมไม่ค่อยมีใครเล่นเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นคนเล่นมันน้อยนะฮะก็เลยโหลดนานหน่อยนะฮะ โหลดโคตรนานเหมือนกันนะโหลดนานมาก1 นาทีครึ่งแล้วคนดูฮะ1 นาทีครึ่งโหลดโคตรนาน <laughs> เอาเป็นว่าแมป เกมนี้ไม่มีใครเล่น โหลดนานจนแบบ ทำไมวะเกมมันก็ทำออกมาดูดีนะแต่คนเล่นน้อยไปไหมโอเคมาละ มาเล่นเลยแล้วกัน มีภาษาไทยเกมทำออกมาค่อนข้างดูดีนะฮะ แต่คนเล่นทำไมมันน้อยจังนะฮะ เจอชื่อภาษาจีนเต็มเลยนะฮะ มันเป็นเกมจีนได้ไงไม่ใช่เกมแบบไม่ใช่เกมเขาเรียกอะไร ผมก็ลืมเปลี่ยน เพศตั้งค่าเพศแบบ มันสลับได้ โอเคตอนนี้มันมาละ ลืมเปลี่ยนปืนพกว่ะ ไอ้ด่านนี้ทำอะไรเนี่ยเราก็ จำไม่ค่อยได้ โอ้ย แม่ง คุณผู้ชมอาจจะ สายนะโอเคยึดพื้นที่ อุ้ยใครแม่ง พุ่ง เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเลือดลด เฮ้ย อุ้ยแม่งเอ้ยโดนยิง มันหันไม่ทัน ปืนพกอะซื้อใหม่ นี่เอาปืนนี้ เอาซื้อเองก็ได้วะเอา ซื้อไม่ได้เหรอไม่มีตังค์เหรอ เอาปืนพกไปสู้กับปืนลูกซอง มันจะไปสู้ได้ยังไง แต่ว่าเราอยากได้ปืนพกอันนี้ อ๋อมันได้ตานี้พอดี นี่ตานี้ เราอุตส่าห์ได้ปืนใหม่มานะฮะต้องลองใช้ ก่อนอื่นก็ต้อง ปาระเบิด เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะ หาไม่เจอไอ้ศัตรูอยู่ไหนวะ
Fire in the hole!
คือปืนไม่มีสโคปแม่งก็ไม่ยอมเล็งมันไม่มีปุ่มเล็งขึ้นมาให้เล็ง ล้มหนึ่งคน
Two shots, two kills. Reloading.
ตายตาย
Nowhere to hide.
ตาย headshot ไหม
Mission complete.
headshot
Target has been eliminated.
โอ้ยแม่งใครยิงหลังวะ
Reloading.
อุ๊ยตาย เอาปืนกลอะไรดี นี่แล้วกัน น่าจะได้ครั้งหน้าหรือเปล่า เอาเดิน ทำไมต้องหันหลังใส่ไอ้นี่ด้วย ยิงโคตรมัน ยิงรัวเลย โอ้กำลังจะควักระเบิดขว้างเลย ได้ปืนมาแล้วปืนใหม่ ปืนมันโคตร สั่น โอ้โห ยิงไม่แม่นเลย ปืนโคตรสั่นเลยนะฮะ คือยิงแล้วห้ามเดินอะถ้าเดินแล้วแม่งปืนส่าย ดูดิ กระสุนไม่นิ่ง แต่พอเราอยู่เฉยๆเนี่ย กระสุนมันนิ่งมาก เนี่ยดูดิ อยู่เฉยๆแล้วกระสุนอย่างนิ่งเลย วิ่งยิงไม่ได้นะฮะ ดูดิ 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 กระสุนอย่างนิ่ง อาจจะมีส่ายบ้าง มีแหลกบ้าง มีกระสุนแบบกระตุกกระตุกด้วย แต่ว่ายิงโคตรแม่นนะฮะ อยู่เฉยๆยิงอย่างแม่นแหละ เนี่ย เฮดช็อตตลอดเลย โอ้ตาย ไปลุยต่อนะฮะ ปืน เฮ้ย เรา โอ้ขว้างระเบิดทำไมวะเนี่ย เอ้า โดนอะไร โดน sniper ระยะประชิดเนี่ยนะ โอ้โห เฮ้ย ข้างๆตาย headshot อีกแล้ววะ อยู่ไหนอะ ต้องไปทางนู้นนะ เดิน งงทางนั่นแหละ เราต้องไปยึด บางทีก็ยิงไม่ค่อยจะแม่นนะปืนมันดีดจัด headshot อีกแล้ว
Tango down. Keep 'em coming.
เฮ้ยกระสุนมัน ปืนแม่งเฉลงล่าง ปืนอันนี้มันดีดเดี๋ยวนะ Headshot ก่อนจบนะฮะ เฮ้ยมันก็มันอยู่นะถ้าเราชนะก็มันแต่ถ้าแพ้นี่คือมันไม่มันหงุดหงิดนะฮะ เกมนี้คนเล่นน้อยอันก็เลยมีบอทผสมนะฮะ ก็ชื่อเป็นภาษาจีนหมดเลยนะฮะ โอเคถัดไปแล้วกันนะฮะ คือจากบรรยากาศนะฮะคือการเล่นเกมนี้คือ นะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะ ก็สนุกอยู่นะฮะ รับของรางวัล มาดูดิได้อะไรมา ได้อะไร อ๋อเราต้องมาถึงเลเวล8นะถึงจะได้ของ ได้ละ ของฟรีนะฮะ มีของสะสมไอเทมอะไรก็ไม่รู้ละแต่ว่ากล่องอันเนี้ย เปิดได้ยัง เปิดไม่ได้ เราไม่มีกุญแจเปิดได้กล่องมาแต่เปิดไม่ได้ งงไหม <laughs> แล้วก็มีระบบเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าเวลาเราจะดูปืนนะเนี่ยเวลาเราจะดูปืนนะฮะ อย่างเช่นนะเราได้ปืนใหม่มาปุ๊บเนี่ยเราจะดูการแสดงปืนอย่างเช่นเราจะดู P1 P นี่ฮะดู ดูนี่ปุ๊บเนี่ยดูได้ด้วย นะฮะ รีโหลดแบบนี้ สับปืนอย่างนี้นะฮะ ดูปืน กดยิง ปืนเก็บเสียงประมาณนี้ แล้วปืนอื่นล่ะ ปืนนี้ล่ะดู อันนี้ ปืนนี้ มันไม่มี skin นะปืนนี้ เป็นปืนแบบมีเขาเรียกอะไรลูกซอง2นัด เป็นลูกซองแฝด2นัด นะยิง2นัด reload นะฮะ โอเคมีปืนอะไรอีก ปืนนี้น่าจะมีคนชอบ นะฮะตัวตี <laughs> ตัวตีที่กระสุนไม่ค่อยดกเลย นะตัวตีแบบ ขนาดพกพาเล็กๆนะฮะ ก็คือมันเป็นปืนพกยิงรัวนั่นแหละมันไม่ใช่ปืนตัวตีแบบ เนี้ยพวก Kriss Vector พวกอะไรพวกเนี้ยนะฮะ มันต้องตัวตีแบบนี้ ปืนกลเล็กมันมีน้อยนะปืนเนี่ย มีแค่นี้เองอ่ะลองดูตัวนี้นะอันนี้ก็ตูตีได้เหมือนกัน อ่ะดูนะ ปั๊บ วิธีสับ สับ แค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรหรอกเกมนี้ เท่าที่เล่นเท่าที่ลองเล่นดูมันก็สนุกดีแต่ว่าโหลดนานหน่อยเพราะว่า คนมันเล่นน้อยถ้าคนเล่นเยอะๆอาจจะโหลดไวกว่านี้นะฮะแบบเอ้ยมีคนเล่นนะเกมเนี้ยอะไรเงี้ย พอโหลดช้ามันก็จะหาบอทมาให้แต่ว่าดูเด ตามแมปไอ้ตามตรงเนี้ยไอ้ตรงคำว่าโลกเนี่ยตรงเนี้ย มันยังมีคนเล่นอยู่แต่จะส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศเล่นนะฮะ ไม่ใช่คนไทยเล่นนะเกมเนี้ย เปลี่ยนยังไงวะเปลี่ยนเพศยังไงวะ ข้อมูลส่วนตัว อ๋อมันปรับเป็นเพศชายได้ใช่ไหม โอ้โหต้องรออีก คูลดาวน์อีกประมาณ25วันถึงจะปรับเป็นเพศชายได้ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะเอาเป็นเพศหญิงเหมือนเดิมนั่นแหละ เราเล่นเป็นตัวละคร ผู้หญิงนะฮะ ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้คือตัวละครมันมีมาให้แต่ว่า มันก็ไม่มีบอกว่าความสามารถทำอะไรได้นะไม่มีบอกอะไร มันไม่ได้มี skill ใช้เหมือนใน Valorant ไง น่าจะอย่างนั้นนะเท่าที่เล่นมามีแค่ให้กดปาระเบิดเปลี่ยนปืนเปลี่ยนอะไรเฉยๆซื้ออาวุธซื้ออะไร เหมือนเกมเคาน์เตอร์นะฮะเหมือนเคาน์เตอร์ผสมผสานระหว่างเคาน์เตอร์กับ Valorant แต่ว่าแค่เอา skill ของ Valorant ออกแค่นั้นเองเปลี่ยนมาใช้เป็นระเบิด อะไรพวกเนี้ยประมาณนั้นนะเท่าที่สังเกตดูนะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบ เท่าที่อ่านดูข้อมูลตัวละครเนี่ยมันไม่ได้มี skill อะไรพิเศษเลยนะฮะเนี่ย ไม่ได้มี skill อะไรพิเศษนะฮะ เฉยๆนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คนเล่นน้อยอยู่นะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเจอแต่ คนต่างประเทศที่เล่นนะฮะจะมีแต่ชื่อคนจีนเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค ก็สมควรเก็บเวลานะฮะเล่นให้แมตช์เดียวเพราะว่า มันนานมากเลยนะฮะเกมนี้ เดี๋ยวถ้าชอบอยากจะดูเกมนี้ต่อเดี๋ยวอาจจะมาเล่นอีก นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าผมอาจจะ ไป Call of Duty Mobile แล้วคลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาปืน ใน Battle Pass ซีซั่นใหม่เนี่ยเอามารีวิวทีละกระบอกแต่ว่าอาจจะรีวิว part ละกระบอกนะฮะคลิปละ1กระบอกแล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวจะแต่งตามถนัดแล้วก็เอามารีวิวให้ดูนะฮะแล้วก็มาลองใช้ยิงให้ดูแล้วกันไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิป Call of Duty Mobile ในครั้งหน้ากันแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
How it's supposed to feel.